สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนที่ต่ายปลูกผักนะคะ นี่ค่ะเรามีการซ่อมแซมรางไม้ไผ่ใหม่นะ เป็นค้างผักค่ะคือตอนแรกเนี่ยไม้ไผ่เขาก็เก่าแล้วเปื่อยแล้วผุแล้วนะคะเราก็มีการเปลี่ยนไม้ไผ่ใหม่ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าสีเขาก็จะเหลืองสดสวยงามแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะต่ายก็เตรียมดินเตรียมแปลงไว้นะคะหลังจากที่ไม่ได้ปลูกมาช่วงหน้าร้อนก็คือเดือนเมษาเนี่ยทั้งเดือนเลยค่ะร้อนมากๆค่ะทุกคนนี่เข้าเดือนพฤษภาเนี่ยเริ่มมีฝนตกต่ายก็เริ่มมาเตรียมดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะคลุกปุ๋ยไว้แบบนี้นะคะดินผสมกับปุ๋ยคอกค่ะ ต่ายจะให้ดูนะคะว่าในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะ ต้นมะเขือเปราะที่ปลูกไว้ค่ะ อุ๊ยอันนี้ <laughs> ลืมไว้นะคะวางทิ้งไว้ ต้นมะเขือเปราะที่ปลูกไว้เนี่ยเขาเหี่ยวแล้วค่ะทุกคน คือต่ายมั่นใจแล้วว่าต้นนี้ยังไงก็ไม่รอดตายแน่ๆนะคะคือใบเหี่ยวแบบนี้เลยอ่ะคือต้นเขาเหี่ยวเลยอ่ะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วปรากฏว่าฝนตกมา1วันเท่านั้นเองฝนตกหนักมา1วันนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นฝนแรกของปีนี้เนี่ยที่ตกลงมาปรากฏว่าต้นเขาก็ฟื้นตัวมาแบบนี้เลยนะคะแต่ก็อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราที่มากับหน้าฝนทำให้เป็นราขาวเกาะอยู่ตามใบนะแต่ก็จะบอกว่าแต่พยายามรดน้ำแล้วเขาก็ไม่รอดเอาไม่อยู่จริงๆช่วงเดือนเมษาที่แดดแรงๆเนี่ยคือทำให้ต้นไม้เนี่ยเฉาไปหลายต้นเลยค่ะ ต้นพืชที่ปลูกไว้เฉาเลยนะคะ แล้วพอได้น้ำฝนมาเนี่ยก็คือเขา ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาเนาะส่วนต้นพริกเนี่ยยังอยู่ดีค่ะทุกคนแล้วก็ยังดกเหมือนเดิมเลยนี่ค่ะสำหรับต้นพริกที่ไต่ปลูกไว้นะคะ อยู่ดีแล้วก็อยู่แบบดกด้วยนะ เพราะว่าเขาออกมาให้เราได้เก็บตลอดเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะออกดอกออกผลมานะคะหนุนแดงๆเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บออกไปแล้ว เนี่ยค่ะถ้าไม่ได้เก็บเนี่ยเขาจะร่วงนะคะนี่ค่ะพริกเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะคะอันนี้ต่ายบำรุงตลอดเลยนะสำหรับต้นพริกนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับ ข้อมูลหรือไอเดียดีๆเกี่ยวกับการบำรุงต้นพริกนะคะปลูกได้นานเลยค่ะเก็บกินตลอดแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวต่ายพาไปดู ต้นมะเขืออีกฝั่งหนึ่งก่อนนะว่าเขาเป็นอย่างไรนี่นะคะ ต้นมะเขือค่ะ มะเขือยังอยู่นะคะทั้ง4ต้นเนาะแล้วก็ยังติดดอกออกผลอยู่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสวนค่ะ ว่าเรากำลังเตรียมแปลงใหม่นะนี่ เตรียมแปลงนะคะ แล้วก็เตรียมค้างผักในการปลูกผักค่ะ เข้าหน้าฝนแล้ว ก็จะเตรียมให้ผักเขาได้เลื้อยได้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างอัปเดตพูดคุยกันได้นะคะ ตัวนี้เป็นตะไคร้นะคะ ต่ายได้บำรุงกอเข้าไป ปรากฏว่าดูดีขึ้นค่ะ จากที่เขาไม่ค่อยแตกกอตอนนี้ก็คือ โอ้โห เป็นพุ่มเลยนะคะ นี่ตะไคร้นะคะ ปลูกตะไคร้แค่1ล้อยางเนี่ย มีกินตลอดเลยค่ะ พอเราตัดเขาไปทำแกงทำต้มเนี่ย เขาก็งอกออกมาใหม่นะคะ ก็คือปลูกไว้แค่1ล้อยางเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะ กะเพราค่ะ กะเพรานี่กะเพรานะคะ สดชื่นเลยนะคะ หลังจากที่ได้รับน้ำฝนไป โอเคค่ะ วันนี้ต่ายก็มาอัปเดตสวนให้ชมกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เหลือพืชผักสวนครัวอะไรเยอะแล้วนะคะ ก็มีกะเพราที่ต่ายยังปลูกอยู่ แล้วก็ตะไคร้มะเขือเปราะฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ต้นพริกฝั่งนี้ต่ายก็จะทยอยปลูกพืชผักสวนครัวอื่นๆต่อนะ ส่วนตัวที่อยู่ดีเลยคือโหระพาค่ะทุกคนนี่นะคะ โหระพาค่ะ นี่นะคะ ก็ยังใบเขียวใบใหญ่ แล้วก็แตกใบเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ